ในช่วงที่ high season เนี่ยบางวันจับได้ถึง 2-3,000 กิโล เครื่องมือของพี่เนี่ยเป็นเครื่องมือที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสุดๆเลย
จากปลากุเลากิโลละ 120 เรามาแปรรูป เราจะขายได้ที่กิโลกรัมละ 1,350 บาทต่อกิโล
ลวดลายซึ่งเป็นอัตลักษณ์เฉพาะมีหนึ่งเดียวในปัตตานีก็คือบาราโหมอะค่ะก็คือเราเอาลวดลายเศษกระเบื้องเครื่องถ้วยชามโบราณเนี่ยค่ะนำมาทำเป็นผ้าบาติก
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเจรจาออนทัวร์ซีซั่น 4 ดิฉันกนนรัตน์เหลืองสด และน้องฝ้าย บุญยวีพฤกษาเกษมสุขค่ะ
ค่ะและในตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หอนาฬิกาใจกลางเมืองของจังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งในจังหวัดนี้นะคะ มีการรวบรวมวัฒนธรรมที่หลากหลายมากเลยค่ะ
นอกจากเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมแล้ว ที่นี่ยังเป็นแหล่งผลิตสินค้าที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ โดยสินค้าที่โด่งดังไปทั่วโลกนั่นก็คือปลากุเลาเค็มนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเมนูอาหารที่เลี้ยงรับรองผู้นำประเทศในการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ภายใต้ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่ทราย และนอกจากปลากุเลาเค็มแล้วนะคะ จังหวัดปัตตานียังมีสินค้าที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลแปรรูป รวมไปถึงผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เรารู้จักกันดีอย่างผ้าบาติกค่ะ และวันนี้นะคะ เราสองคนจะพาท่านผู้ชมตามกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ไปพูดคุยกับพี่น้องผู้ประกอบการว่าเราจะสามารถผลักดันสินค้าเหล่านี้ส่งออกตลาดต่างประเทศ โดยใช้ประโยชน์จาก FTA ได้อย่างไรค่ะ
ว่าแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
ลักษณะการทำงานของกรมอะค่ะเราก็พยายามที่จะดูว่าในพื้นที่เนี่ยมีสินค้าอะไรมีผลิตภัณฑ์อะไรที่เรามองว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะช่วยทำตลาดในฐานะของกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาพาณิชย์จังหวัดท่านอาจจะช่วยดูในเรื่องตลาดในประเทศนะคะ
ค่ะ
แต่กรมเจรจาเนี่ยเราก็มองเห็นว่าปัจจุบันเรามีการทำความตกลงการค้า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสินค้าเนี่ยมีมากพอแล้วต้องการหาตลาดต่างประเทศเนี่ยค่ะ เราก็พยายามที่จะหาช่องทางให้นะคะ
ค่ะ
อาหารทะเลแปรรูปเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของไทย ที่สามารถสร้างรายได้เข้าประเทศถึงแสนล้านบาทต่อปีเลยค่ะ ซึ่งสินค้าอาหารทะเลแปรรูปของไทย เช่น ปลาเค็ม ได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้า ภายใต้ความตกลงการค้าเสรี หรือ FTA ถึง 18 ประเทศด้วยกัน ทั้งอาเซียน จีน ฮ่องกง ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินเดีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ชิลี และเปรู ในขณะที่ปูกระป๋องได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้า ภายใต้ความตกลง FTA ถึง 17 ประเทศด้วยกัน ยกเว้นญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะ เราอยู่กับคุณเออุไรสุขสวัสดิ์เจ้าของธุรกิจแพปูโชคอุดมรัตน์ซึ่งถือว่าเป็นต้นน้ำในกระบวนการผลิตของอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารทะเลเลยนะคะ สินค้าจะดีไม่ดีอยู่ตรงนี้เลยค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าการจับปูจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติเป็นอย่างไร และเราจะมีเป้าหมายในการพัฒนาสินค้าให้ดียิ่งขึ้นได้อย่างไร คุณเอ๋คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทราบมาว่าธุรกิจแพปูโชคอุดมรัตน์เนี่ยค่ะมีธุรกิจมากว่า 40 ปีแล้ว ไม่ทราบว่าคุณเอ๋พอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมคะว่าตลอด 40 ปีที่ผ่านมา มีการพัฒนาสินค้าอย่างไรบ้างคะ
ต้องเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่พี่นะคะแล้วก็พี่เนี่ยเป็นเจน2และที่มาสานต่อธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่ในปัจจุบันนะคะนอกจากเราจะเป็นเจ้าของเรือประมงเองเจ้าของท่าเทียบเรือเองแล้วเนี่ยเรายังมีโรงงานแปรรูปเบื้องต้นเรายังมีร้านค้ามหาสมุทรที่ทำการขายสินค้าอาหารทะเลแบบพรีเมียมในพื้นที่ด้วยนะคะซึ่งในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่า feedback ของเราค่อนข้างดีเลยค่ะ
และทางแพปูของเราสามารถจับปูได้ประมาณวันละเท่าไหร่คะ
ในห้วงเวลานี้เป็นช่วงของธุรกิจที่เป็น low season ค่ะจะได้ประมาณ500โลแต่ไม่เกิน 1,000 กิโลนะคะแต่ในช่วงที่ high season เนี่ยบางวันจับได้ถึง 2-3,000 กิโลเลยค่ะเรือประมงของพี่มีเรือจับปูที่เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ลอบปูค่ะมีอยู่8ลำอุปกรณ์ลอบปูของพี่เนี่ยเป็นเครื่องมือในเชิงอนุรักษ์นะคะเดี๋ยวเราไม่ได้จับปูแบบเครื่องมือทำลายล้างเหมือนอย่างอวนลากแต่เราจับปูโดยที่ทิ้งลอบลงไปในน้ำใส่ปลาเหยื่อลงไปและจับขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือของพี่เนี่ยถือได้ว่าเป็นเครื่องมือที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสุดๆเลยแล้วก็ทำให้ในพื้นที่อะค่ะจังหวัดปัตตานีของเราอะค่ะในอ่าวปัตตานีเนี่ยมีการทำการประมงอย่างยั่งยืนด้วยเรือเล็กเรือใหญ่ทุกคนเนี่ยเอื้อประโยชน์ต่อกันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะตอนนี้
แล้วหลังจากที่ได้พูดคุยกับทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศในวันนี้
ค่ะ
ทางคุณเอกคิดว่าแพปูโชคอุดมรัฐจะสามารถใช้ประโยชน์ทางการค้าภายใต้ความตกลง FTA ได้อย่างไรบ้างคะ
พี่ว่าเรื่องนี้เนี่ยดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะเรื่องในอนาคตของที่แพปูโชคอุดมรัตน์เราได้วางแผนเอาไว้ต่อไปเราจะมีการทำการส่งออกต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าเรามี FTA ตรงนี้ภาษีก็จะเป็นศูนย์ทำให้ค่าใช้จ่ายของเราลดน้อยลงพี่ว่าในอนาคตเรื่องนี้สำคัญมากแล้วก็เยี่ยมมากเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ FTA จะเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยส่งเสริมการค้าสินค้าของไทยค่ะ และในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอ๋มากๆนะคะ
ค่ะ
ที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่างที่เรียนให้ท่านผู้ชมทราบเมื่อต้นรายการนะคะปลากุเลาเค็มของปัตตานีเป็นที่รู้จักทั้งคนไทยและทั่วโลกที่ต้องการอยากจะลิ้มลองรสชาติกันเป็นอย่างมากค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หลังจากที่ปลากุเลาเค็มนะคะ เป็นหนึ่งในเมนูอาหารที่ใช้รับรองผู้นำในการประชุมเอเปกและถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะคะ วันนี้นะคะกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ มองเห็นถึงโอกาสที่จะยกระดับมาตรฐานสินค้า เพื่อส่งออกโดยใช้ประโยชน์จาก FTA จึงได้มาพูดคุยกับพี่น้องผู้ประกอบการ และชาวประมงพื้นบ้าน ณวิสาหกิจชุมชนโอรังปันไต ซึ่งเป็นผู้ผลิตปลากุเลาและอาหารทะเลแปรรูปค่ะ
มี2จุดก็คือเรื่องชื่อการจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์แล้วก็จะควบคู่กันไปกับการทำแพคเกจจิ้งทีนี้มันก็จะเป็นหน้าที่ชุมชนวิสาหกิจว่าทำยังไงคุณภาพมาตรฐานต้องไปกับชื่อถ้าเขาไม่ประทับใจตอนหลังเขาจะไม่ซื้อซ้ำ แต่ถ้าเราคิดว่าเราสามารถรักษามาตรฐานได้ มันไปได้
และตอนนี้เราอยู่กับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโอรังปันไตคุณสุกรี
คุณสุกีคะทราบมาว่ากรรมวิธีการผลิตปลากุเลาเค็มของที่เนี่ยค่ะ มีกรรมวิธีที่แตกต่างจากที่อื่น คุณสุกีพอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมคะว่าแตกต่างจากที่อื่นตรงไหนบ้างคะ
แตกต่างกันเยอะเลยนะครับผมเริ่มตั้งแต่ตัววัตถุดิบนะครับปลากุเลาของที่นี่เนี่ยจะต้องเป็นปลากุเลาที่มาจากปากแม่น้ำนะครับเป็นปลากุเลาที่อยู่ในสภาพแวดล้อมเนี่ยป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์นะครับปลากุเลาก็จะได้ธาตุอาหารที่อุดมสมบูรณ์จะทำให้ปลากุเลาที่มาจากบริเวณปากแม่น้ำนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีรสชาติที่กลมกล่อมอร่อยนะครับได้ปลามานะครับจะขอดเกล็ดดึงไส้ออกมาแล้วก็หมักด้วยเกลือเกลือที่ที่นี่เนี่ยใช้เนี่ยจะเป็นเกลือหวานปัตตานีซึ่งรสชาติเนี่ยกลมกล่อมนะครับปลากุเลาจะอร่อยได้จะต้องแดดดีลมดีต้องดูแลเป็นอย่างดีมากนะครับถึงจะได้รสชาติที่อร่อยแล้วสำคัญที่สุดนะครับปลากุเลาที่นี่จะปลอดสารเคมี
ค่ะแล้วหลังจากที่เรานำปลากุเลาค่ะมาแปรรูปเป็นปลากุเลาเค็มแล้วค่ะมันสามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้มากน้อยเพียงใด
การเพิ่มราคานี่ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับจากปลากุเลาแต่เดิมเนี่ยที่ชาวบ้านเขาจับได้แล้วก็ไปขายอยู่ตามแพปลาในตลาดนี่นะครับกิโลละ120นะครับปลากุเลาสดถึง160 บาท แต่ทางกลุ่มเนี้ยนำมาแปรรูปเรารับซื้ออยู่ที่ 230 ถึง 260 หลังจากนั้นเนี่ยเรามาแปรรูปผ่านกระบวนการของการดูแลเนี่ยเราจะขายได้ที่กิโลกรัมละ 1,350 บาทต่อกิโล
ถือว่าเป็นการแปรรูปได้แบบมูลค่าเพิ่มมากเลยนะคะ
ครับผม
สินค้าดีมีคุณภาพขนาดนี้ หากส่งออกได้สำเร็จต้องเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคในต่างประเทศแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุกรีมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ผ้าบาติกลวดลายสวยงามเหล่านี้นะคะ เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดปัตตานี ซึ่งมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร สามารถนำมาใช้ทั้งผืนแบบนี้ หรือว่าจะนำตัดเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปก็ได้เช่นกันค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และผ้าบาติกที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันในวันนี้ เขามีการพิมพ์ลายตามรูปและลวดลายถ้วยชามกระเบื้องโบราณ ก่อนจะนำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ
แต่จะสวยงามขนาดไหนนะคะ ตามเราสองคนไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณฟาริดากานรงค์ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บาราโฮมเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณฟาริดนะคะทราบมาว่ากลุ่มบาลาหมบาติกอะค่ะมีผ้าบาติกที่ต่างจากที่อื่น แต่ว่าไม่ทราบว่าที่นี่อะค่ะต่างจากที่อื่นตรงไหนบ้างคะ
เดิมทีเนี่ยลวดลายของที่นี่ค่ะซึ่งเป็นอัตลักษณ์เฉพาะที่ของที่นี่อยู่แล้วก็คือที่อื่นไม่มีมีหนึ่งเดียวในปัตตานีก็คือบาราโหมอะค่ะก็คือเราเอาลวดลายเศษกระเบื้องเครื่องถ้วยชามโบราณเนี่ยค่ะนำมาทำเป็นผ้าบาติกด้วยบล็อกไม้เดิมเนี่ยเราใช้สีเคมีในการทำผ้านะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเราอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยใช้สีที่ได้มาจากในชุมชนของเราอะค่ะไม่ว่าจะเป็นสีจากกาบมะพร้าวใบยอต้นหูกวางและก็โคนที่เราอยู่รอบอ่าวอะค่ะซึ่งสามารถมาทำเป็นสีผ้าได้แล้วก็มันจะดูแบบทันสมัยขึ้นนะคะแล้วก็สีที่แบบดูแลสุขภาพผิวของเราไปด้วยค่ะแล้วก็นวัตกรรมใหม่ของกลุ่มที่กลุ่มทำนะคะปัจจุบันเนี่ยเราใช้นวัตกรรมก็คือใช้มะพร้าวทุกสิ่งทุกอย่างเราจะเป็นมะพร้าวหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเทียนเราใช้กาบมะพร้าวในการปาดเทียนค่ะแล้วก็สีเราก็ใช้มะพร้าวในการปาดสีโดยไม่ได้ใช้ภูกันนะคะ
แล้วผ้าบาติกของที่นี่สามารถนำไปต่อยอดผลิตภัณฑ์อะไรได้อีกบ้างคะ
ที่นี่นะคะนอกจากเราจะผลิตผ้าบาติกแล้วนะคะเรายังแปรรูปเป็นสินค้าอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระเป๋ากางเกงผ้าพันคอค่ะแล้วก็นำมาต่อยอดกับกลุ่มอื่นๆที่อยู่ในชุมชนนะคะ
โอ้เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะ ได้มีการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศด้วยไหมคะ
ตอนนี้นะคะยังแต่ว่าตอนนี้ค่ะมีโครงการหนึ่งโครงการค่ะที่จะเอาผลิตภัณฑ์ของหนูเนี่ยค่ะไปออกตลาดที่ซาอุอะค่ะ
เนี่ยค่ะ สินค้าผ้าบาติกค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยได้ลดภาษีภายใต้ความตกลงการค้าเสรี หรือ FTA ที่ประเทศนำเข้าถึง 14 ประเทศด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ทั้งอาเซียน ญี่ปุ่น ฮ่องกง ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และชิลีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณฟาริดามากเลยค่ะ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวของกลุ่มบาราหมกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม กับการลงพื้นที่ไปติดตามภารกิจของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศในครั้งนี้ ได้ชิมของอร่อยๆ และได้ของสวยๆงามติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยค่ะ เชื่อมั่นได้เลยค่ะ ว่าสินค้าดีๆจากจังหวัดปัตตานี จะสามารถส่งออกไปถึงมือผู้บริโภคในต่างประเทศได้เพิ่มมากขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะและสำหรับใครนะคะที่ต้องการติดตามความเคลื่อนไหวหรือข่าวสารจากกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ สามารถกดติดตามได้ที่ YouTube และแฟนเพจของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศได้เลยค่ะ
และในครั้งหน้า รายการเจรจาออนทัวร์ซีซั่น4จะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ